มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านบรรยากาศสุดร่มรื่น พร้อมเผยถึงเรื่องราวความรักในวันที่มองไม่เห็นของนักแสดงชื่อดังในตำนาน เจ้าของฉายา นางเอกในตาหยาดน้ำผึ้ง อย่างคุณเพชราเชาวราษฎร์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณเพชรา เรียกว่าเป็นนักแสดงภาพยนตร์ในตำนาน มีผลงานการแสดงมากมายประมาณ สามร้อย เรื่องระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยแจ้งเกิดเต็มตัวจากภาพยนตร์เรื่องดอกแก้ว ตามด้วยหนึ่งในซวง อ้อมอกสวรรค์ ได้แสดงคู่กับคุณมิตรชัยบัญชา จนเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เรียกว่าคู่ขวัญมิตรเพชรา ในยุคที่โด่งดังมากๆ แต่ละเดือนมีคิวถ่ายทำภาพยนตร์ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เรื่อง แต่ละวันต้องถ่ายทำภาพยนตร์วันละ สามถึงสี่ เรื่องทั้งยังเคยแสดงภาพยนตร์กำลังภายในจีนของประเทศไต้หวันอีกด้วย วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านบรรยากาศดีสุดร่มรื่นของคุณเพชรา พร้อมเผยถึงเรื่องความรักในวันที่มองไม่เห็น จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของคุณเพชรา เป็นบ้านที่เคยเปิดต้อนรับเพื่อนๆในวงการบันเทิง เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เป็นบ้านพักในย่านรามคำแหงซอยสี่ บริเวณภายในบ้านกว้างขวาง บรรยากาศดี มีต้นไม้น้อยใหญ่มากมายให้ความร่มรื่น พร้อมกับสนามหญ้าขนาดใหญ่ สำหรับคุณเพชราในวัย เจ็ดสิบแปด ปี ยังคงความสวยแบบไม่มีเปลี่ยนแปลงคุณเพชราและคุณชรินทร์สามี ยังได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนให้ฟังครั้งแรก เป็นแบบอย่างให้ใครหลายคน เปิดความในใจของคุณชรินทร์ที่ทราบเรื่องสุดช็อกในชีวิต เมื่อภรรยาบอกว่าจะมองไม่เห็นอีกต่อไป คุณเพชราเผยว่าตั้งแต่แรกยังไง ทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ เลยไม่รู้ว่าเรามีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่านะ ก็อยู่มันเฉยๆ อยู่ด้วยกันมาตลอด ส่วนคุณชรินทร์เผยว่าไม่มีอะไรมากครับ ทำให้เหมือนเรารักกันใหม่ๆ อย่าไปคิดว่าเราอยู่กันมานานแล้ว คิดซะว่าเราเพิ่งเจอกัน แล้วเรามีความรู้สึกต่อกันยังไง มันก็สดชื่นครับ หลีกเลี่ยงข้อบกพร่องของกันและกัน เขาไม่ชอบอะไร เราก็อย่าทำ คุณเพชราบอกว่าตามองไม่เห็นมาเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่พอได้นึกถึงเขาทุกครั้ง ก็ยังนึกถึงภาพเก่าๆและทุกวันนี้ชรินทร์ นันทนาครก็ยังคงเป็นคนเก่า อยู่เหมือนเมื่อเราคบกันใหม่ๆตลอดมา และคุณชรินทร์ยังเผยถึงการรับมือในวันที่คุณเพชราจะมองไม่เห็น คือเราเตรียมรับมือกับมันไว้อยู่นะครับ ว่าวันหนึ่งคุณเพชราจะมองไม่เห็น แต่ไม่รู้สึกว่าต้องมาเร็วขนาดนั้น เราก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ พยายามเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านผมบังเอิญมีสระน้ำก็กลัวตรงนี้แหละ จะระวังตรงนั้นให้มากที่สุด กลัวเขาจะหล่นลงไป เขาว่ายน้ำไม่เป็นด้วย พอเวลาผ่านไปเนิ่นนานเข้า ก็คุ้นเคยครับ เพราะไม่ว่าจะมองเห็นหรือไม่เห็น เราก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนเรื่องความสวยสุขภาพดีนั้นเผยว่าไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะ แค่เดินไปเดินมาในบ้าน ออกกำลังกายนิดหน่อย บางครั้งก็บ่นไปบ่นมาให้คนข้างๆเขารำคาญบ้าง และสุขภาพจิต ถ้าเราคิดแต่สิ่งดีๆ ก็จะทำให้จิตใจเรามีแต่ความสุขและสบายใจขึ้น อะไรที่ไม่ดีคิดแล้วมันเป็นทุกข์ก็พยายามตัดตัดมันไปค่ะ เป็นบ้านบรรยากาศดีของนางเอกในตำนานของเมืองไทย มีความรักที่ดีคอยดูแลกันเสมอมาในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ